ไข่เยี่ยวม้าแน่นๆเลยเพื่อนๆนี่ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำเมนูกะเพราไข่เยี่ยวม้านะนี่แล้วก็มาดูวิธีแกะกันเลยครับวันนี้จะใช้อยู่ประมาณ5ลูกนะเดี๋ยวแกะโชว์ก่อนลูกหนึ่ง นะ ไข่เยี่ยวม้าเนี่ยก็คือกลิ่นมันจะแรงมากเลยนะเพื่อนๆถ้าคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็คือแบบไม่ชอบเลยนะตอนเด็กๆแอดกินไม่ได้นะ เหม็น พอโตมาก็แก่มาก็ กินได้เว้ยอร่อยดี ไปเดี๋ยวเรามาแกะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น4ส่วนหรือเป็น2ส่วนนะครับลูกนึงแล้วก็ไปทอดแล้วก็ไปผัด เนี่ยแกะให้ได้กับลูกนึงอ่ะ แตกไงแล้วค่อยแกะ
นี่ เสร็จแล้วเพื่อน นี่ได้ละ1ลูกไปนี่เพื่อนๆไข่มาแล้ว ไข่เยี่ยวม้า5ฟอง ที่ช้าเนี่ยแอดไปเอาไข่ไปต้มนะต้ม4ฟอง รู้ไหมใบไหนที่เป็นไข่ต้มไข่ต้มเนี่ย ตรงเนื้อเยลลี่มันอ่ะพอต้มเสร็จแล้วมันจะแข็งขึ้นนะมันจะไม่เป็นเยลลี่เหมือนลูกนี่ลูกเนี้ยไข่ยังไม่ต้ม นี่เยลลี่มันก็จะใสกว่าแล้วมันก็จะอ่อนกว่า พอไปต้ม 3-5 นาทีก็จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันจะแข็งกว่าแล้วก็แอดชอบแบบเอาไปต้มอ่ะเวลาผ่ามาแล้วมันก็จะแข็ง มันก็จะไม่เป็นเยลลี่ซะทีเดียว มาผ่าดู หลายคนก็จะใช้ได้ตัด แอดไม่สะดวกคือไม่มีนั่นแหละแอดก็จะเอาใช้นี่เลยมีด ดูดิผ่าครึ่งก่อน ลูกนี้เป็นลูกที่ไม่ได้ต้มนะ นี่ ไม่ได้ต้มก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่ส่วนลูกที่ต้มก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็ไม่ต่างกันมากนะแต่ว่า ความรู้สึกอ่ะมันแข็งกว่า ผ่าเป็น4ชิ้นได้เลยนะครับ จะ2หรือ4ก็ได้เลยนี่ สี่ เดี๋ยวเก็บก่อน เพราะว่าเราต้องเอาไปทอดตามมันนี้เพื่อนๆเย็นหน่อยนะ แต่ก็กินได้แหละไป เอาไปทอดกันปิ้ว น้ำมันเดือดได้ที่สักนิดนึงแล้วก็เอาใบกะเพราลงไปทอดนะครับเพื่อนๆจะทำไข่เยี่ยวม้าก็ต้องทอดใบกะเพราก่อน เสียงมันก็จะตุ้มตามตุ้มตามหน่อยนะสะเด็ดน้ำหรือเปล่า ตักไปพักไว้ก่อนนะ โอเค ยกออกมาเลยทานง่ายกว่า นี่ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเอาไข่ เยี่ยวม้าที่เราหั่นไว้อะ ลงไปคลุกนะ ลงไปคลุกแล้วก็เอาไปทอด หรือบางคนอะใครไม่สะดวกก็เอาไปทอดได้เลยนะแต่แอดก็จะเอาลงไปคลุกก่อน ทุกชิ้นเลยโอเค ไปลงไปทอดอ่ะเราเริ่มลงไปทอดเลยทีละชิ้น นะครับ1ชิ้น2ชิ้น ไปตอนจบเลยนะเพื่อนๆ ครบแล้ว5ฟองโอเคครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของไข่เยี่ยวม้าที่เราไปทอดมานะครับเพื่อนๆนี่ น่าทานมากทีเดียวเดี๋ยวเราไปผัดต่อเลยนะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าไป ในที่นี้เราก็จะเตรียมเครื่องกันนะครับจะมีพริก แดงจินดากับพริกแห้ง แล้วก็กระเทียม มีหอมแถมนิดนึงนะ อ่ะใส่ไปเลย แล้วก็โขลกลงกันเลยครับเดี๋ยวโขลกอันนี้ให้แห้งก่อนให้ละเอียดก่อน โขลกหอมกระเทียมให้ละเอียด
เติมพริกใส่เลย
เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียม น้ำปรุงกันทีเดียวนะจะได้ง่ายต่อการ ผัดกะเพรานะครับก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาว2ช้อน น้ำปลา2ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อน น้ำตาล1ช้อน ซอสหอยนางรม2ช้อน ล้นๆเลย ผงปรุงรสครึ่งช้อนนะครับ คนให้เข้ากันเลย ทีเดียว เวลาปรุงจะได้สะดวกสะดวกเนาะ โอเคครับไป เดี๋ยวเราติดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวมันจะเยิ้มซะก่อน อ่ะเอาพริกที่เราโขลกไว้ลงไปผัดเลย พริกเริ่มไหม้เริ่มหอมแล้วเราก็ใส่นี่เลยครับนี่ ประมาณ 4-5 ขีดอะ ใส่ลงไปเลย หมูสับ นี่ก็เป็นน้ำซอสที่เราหมักไว้ ที่เราเตรียมไว้ใส่ไปเลย นี่
ง่ายมาก
นี่แอดจะใส่ตัวนี้นะเต้าจีน เต้าจีนตัวนี้เพื่อนเห็นไหมนี่ ใส่ไปสักหนึ่งฝานะ หนึ่งฝาเนี่ย แล้วเราก็ใส่กะเพราไปเลยนะครับกะเพราสดๆนี่แหละนี่ ใส่ไปเลย และนี่ก็จะเป็นพระเอกของเรา ไข่เยี่ยวม้าที่ทอดแล้ว ลงไปเลย ว้าว นี่ก็จะเป็นกะเพราที่เราทอดใส่ไปเลยใส่ทั้งหมดอ่ะ จบปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆดูดิ น่าทานไหม มา สุกแล้วไปเสิร์ฟ ใส่จานเลย มาเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟโอ้โหจานใหญ่มากเลยอ่ะจะทันหมดไหม นี่ เอาลงไปครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ หรือจะเอาลงหมดเลยฮะ เอาลงหมดเลยนะนี่ โอ้โห จานเริ่มมากเลยเพื่อน เดี๋ยวแอดขออนุญาตเคลียร์ก่อน เคลียร์ให้มันสวยๆก่อน ไข่เยี่ยวม้าแน่นๆเลยเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวนะขออนุญาตชิมก่อนนะเพื่อนๆนี่ชิ้นเล็ก ชิ้นนี้ ว้าว หอมกะเพราทอดมากเลยครับเพื่อนๆนี่ ชิมแล้วนะ เครื่องแน่นมากเลยอ่ะ หอม หอมกะเพรา หมูสับ เพื่อนทานแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับกดติดตามกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ่ครับ
พอดี กินข้าวยังครับ
ยัง
กินไหม
กินครับ
โหพอดีเลย กะเพราไข่เยี่ยวม้ากินเป็นปะ
ไม่ เพิ่งเคยกินครับ
เพิ่งเคยกิน โอเคเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวตักข้าวมากินเลยนะ โอเคครับ